ไม่มีเป้าหมายเท่ากับไม่สำเร็จ ดังนั้นคนที่ต้องการความสำเร็จนะครับ คุณต้องมีเป้าหมายในชีวิต ถ้าคุณทำสามสิ่งนี้มันจะช่วยให้ชีวิตคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวผมจะบอกสามหัวข้อนี้ก่อนแล้วเราจะไปดูรายละเอียดด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือ คุณต้องนึกถึงสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดอย่างแท้จริง ในชีวิตคุณคุณต้องการอะไรมากที่สุด สิ่งนั้นไม่ว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม คุณมีสิทธิ์ได้มัน สิ่งนี้คุณต้องรู้ก่อน สอง ตั้งมันขึ้นมาเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ และนึกถึงมันอยู่ตลอดเวลา พลังแห่งความคิดครับ เมื่อคุณโฟกัสอยู่กับเป้าหมาย หรือสิ่งที่ต้องการอย่างสูงสุดอยู่ตลอดเวลา ภาพนั้นมันจะชัดขึ้น พลังงานมันจะใหญ่ขึ้นขยายมากขึ้นมากขึ้น และมันจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณนะครับ สาม คุณต้องให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า คุณจะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่คุณต้องการ และคุณสามารถอยู่จนคุณทำมันสำเร็จ และมีความสุขชื่นชมกับผลงานที่คุณทำหรือเป้าหมายที่คุณได้มา สามสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจำนะครับ และทำความเข้าใจอย่างชัดเจนเลย เราจะไปต่อด้วยกันนะครับ ในส่วนของการตั้งเป้าหมายสูงสุดในชีวิต มันสำคัญเพราะอะไร หลังจากที่คุณได้กำหนดแล้วว่าอะไรคือเป้าหมายของคุณ วันนี้คุณต้องคิดนะครับว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆมันคืออะไร สิ่งที่มันมีความหมายในชีวิตของคุณมันคืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณมันคืออะไร และถ้าคุณทำสิ่งนั้นสำเร็จหรือคุณได้สิ่งนั้นมา มันจะมีคุณค่า หรือให้ความสุขกับชีวิตของคุณ หรือคนที่คุณรักอย่างไร ดังนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณแล้วนะครับ ให้คุณสำรวจและทำความรู้จักตัวเอง รวมทั้งวางแผนที่จะปรับปรุงและพัฒนาข้อบกพร่องของตัวเอง จนพร้อมที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับที่สามารถทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ตอนนี้คุณก็มาถึงเวลาที่คุณจะสร้างจุดเริ่มต้นให้กับความสำเร็จในชีวิตของคุณ ด้วยการเริ่มต้นกำหนดเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้ชีวิตของคุณไปต่อได้ และคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีทิศทางที่ถูกต้องนะครับ และคุณจะแน่ใจได้เลยว่าในทุกๆก้าวที่คุณก้าวเดินไปนั้นน่ะ มันจะพาคุณไปสู่เป้าหมายในชีวิต และไปพบกับสิ่งที่คุณต้องการ ได้ผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการอย่างแท้จริง มันเป็นเรื่องที่แน่นอนเลยถ้า คุณอยากสำเร็จในชีวิตนะครับ คุณไม่อาจปฏิเสธได้ว่าคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ คิดถึงความสำเร็จที่คุณต้องการอย่างจริงจัง ตลอดเวลาต่อเนื่อง สิ่งนี้เราได้เรียนรู้ผ่านคนสำเร็จต่างๆมากมายทั่วโลกฮะ คนที่เขาสำเร็จหรือประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะเขาจริงจังกับความสำเร็จมากๆและเขาคิดถึงความสำเร็จที่เขาต้องการไม่ว่ามันจะคืออะไรเป็นอะไรสิ่งไหนหรือมันคืองานประเภทใดก็แล้วแต่หากเขาต้องการมันอย่างแท้จริงเขาจะกำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนและเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เขา ประสบความสำเร็จได้ แต่รู้ไหมครับบางคนนะฮะมีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนรู้แต่ว่าฉันมีเป้าหมายแหละฉันต้องการชีวิตที่มีความสุขแหละฉันต้องการชีวิตที่ดีแหละ การคิดว่าชีวิตคุณมีเป้าหมาย เป้าหมายของคุณคือความสุขเป้าหมายของคุณคือต้องการมีชีวิตที่ดีเป้าหมายของคุณคือต้องการร่ำรวยนะ การกำหนดเป้าหมายกว้างๆแบบนั้น สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณจะได้คืออะไรฮะ คุณจะได้ ใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นเองเพราะอะไรเพราะเมื่อความชัดเจนของคุณไม่มี ชีวิตคุณก็จะอยู่ไปเรื่อยๆวันต่อวันวันต่อวันโดยที่มันไม่เกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นมาเลย เพราะ คุณไม่สามารถระบุได้ว่าเป้าหมายที่ชัดเจนที่คุณต้องการคืออะไร ดังนั้นวันนี้ขอให้คุณตระหนักรู้ว่า บางทีผลลัพธ์มันอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง สำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายเดียวกันแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายเหมือนคนอื่นๆ คุณจะทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จมากกว่าคนอื่นได้ยังไงพลังแห่งการคิดพลังแห่งการโฟกัสพลังแห่งการตั้งเป้าหมายและกำหนดเป้าหมายมันจะช่วยให้คุณตัดสินใจลงมือทำจดจ่อต่อเนื่องทุกๆก้าวของคุณมันจะเต็มไปด้วยพลังงานทุกๆการกระทำของคุณมันจะเต็มไปด้วยจุดมุ่งหมายทุกๆวันที่คุณทำงานของคุณสำเร็จแม้เพียงหนึ่งขั้นคุณจะรู้สึกชื่นชมยินดีและมีความสุข กับความสำเร็จ ที่มันค่อยๆคืบหน้าไปคืบหน้าไป คุณอาจจะไม่ต้องคิดหรอกครับว่าการขยับไปทีละก้าวทีละก้าว มันจะพาชีวิตคุณไปสู่จุดไหน เป้าหมายปลายทางมันจะยิ่งใหญ่เพียงไรคุณไม่ต้องคิดเรื่องนั้นคุณแค่คิดว่าวันนี้คุณต้องทำเป้าหมายสำหรับวันนี้ให้มันยอดเยี่ยมที่สุด เต็มที่กับมันที่สุดและคิดถึงเป้าหมายใหญ่ว่าวันนี้งานที่เราทำในวันนี้ทั้งวันเนี่ย มันจะเป็นส่วนหนึ่งแห่งความสำเร็จแม้มันเป็นความสำเร็จเพียงเล็กน้อยของหนึ่งวัน แต่ความสำเร็จในแต่ละวันนี้แหละครับที่มันคือ พลังแห่งการสะสมความสำเร็จ สมมุติคุณมีเป้าหมายที่จะสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในหนึ่งปี แต่หนึ่งปีนั้นเนี่ยคุณจะต้องสะสมความสำเร็จเล็กๆสามร้อยหกสิบห้าครั้ง แล้วถ้าคุณสะสมมันไม่ครบสามร้อยหกสิบห้าครั้ง แสดงว่าความสำเร็จคุณมันจะไม่ถูกเติมเต็มมันจะไม่ปรากฏชัดและยิ่งใหญ่ตามความสำเร็จที่คุณต้องการ ดังนั้น ทุกๆวันคุณต้องลงมือทำอย่างเต็มที่คุณต้องจริงใจคุณต้องทำแบบไม่ลดลาวาศอก ถอยก้าวเดียวก็ไม่ได้ถอดใจก็ไม่ได้ ท้อก็ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคุณกำลังแสดงถึงความตั้งใจจริงว่าคุณต้องการมันจริงๆและถ้าคุณไม่ต้องการมันจริงๆนะครับ คุณก็จะทำเหมือนวันวันหนึ่งของคุณเนี่ยมันผ่านไปอย่างไร้ค่า ชีวิตฉันมีเป้าหมายก็จริงแต่มันสำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้ วันนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันเริ่มต้นจากการสะสมความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันขอให้คุณเข้าใจตามนี้ และนี่คือ ข้อเท็จจริงที่บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จสูงๆระดับพันล้านหมื่นล้านแสนล้านบนโลกใบนี้เขาทำกัน ถ้าวันนี้คุณละเลยความสำเร็จแม้เพียงหนึ่งวัน คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลกระทบที่ตามมามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนพลังแห่งความล้มเหลวในหนึ่งครั้งมันจะทวีความรุนแรงเหมือนโดมิโนที่ล้มเพียงหนึ่งตัวแล้วมันจะทำให้โดมิโนอีกร้อยตัวพันตัวหมื่นตัว พังพินาศล้มลงไปยังไง และคุณก็ไม่อาจรู้ว่าการตั้งโดมิโน ต่อเนื่องไปทีละตัวทีละตัวด้วยความตั้งใจ ด้วยความใส่ใจ จนครบตัวสุดท้าย ภาพแห่งความสำเร็จของคุณมันจะสวยงามและยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณอยากเห็นมัน คุณต้องทำทุกวัน เพื่อให้เป้าหมาย ของคุณเป็นจริง วันนี้ผมอาจารย์กบและทีมครูระเบิด ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจคลิปที่มีเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้สามารถติดตามได้ สอง ช่องทาง ช่องทางแรก เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตกดถูกใจกดติดตามไว้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือช่องทาง YouTube กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ ฝากแชร์และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ